เที่ยวบอลกันมันเตะเนี่ย
มือไปจับ
0-1
บ้านนักกล้าม กับพ่อลูกสั่งลุยพ่อกับลูกนะครับ
ไม่ได้แต้ม
เจอเลี้ยมเขาเว้ย
พ่อกับลูกนะครับพ่อลูกสั่งลุย บ้านนักกล้ามพี่เบนกับพี่ตะนะครับ คนยังไม่มาดูเลย สองคนแล้วครับ พ่อลูกสั่งลุย พี่ทิวกับพ่อนงพ่อลูกกัน
บ้านนักกล้ามเป็นส่ง
บ้านนักกล้าม พี่เบนกับพี่ตะนะครับ อยากดูดูให้จบนะครับ
2-1บ้านนักกล้ามได้แต้ม2 เท่า
2 เท่าแล้วครับ
เตียงผักกี่ทอง
นั่นไง
ดาวดวงจากอีน้องบัวบ่
พี่เอ๋ถามว่ารู้จักน้องบัวเขาประแซมนะครับ
โอ้
บ้านนักกล้ามได้แต้ม
บ้านนักกล้ามได้แต้มนะครับ
2-3
สมเกียรติตีหัวเนี่ย เออตีหัว
บ้านนักกล้ามได้แต้มเป็นส่วน
คำเขียวไม่ให้เด้อ
ลงควายก็ผม
โอ้ยได้กันละ
4-2นะครับ
เขียวเขียวหามโดดเตะเลย
4-2
เตะเสิร์ฟไม่ข้ามเลยพี่ตั้มไม่มีแรงแล้วครับ
4-3
เปิดหัวบอลลงชงพี่จุ
ทองได้แต้ม
พี่ตาเสิร์ฟอีกจะมีแรงเสิร์ฟอีกไหมครับ
4 เท่า
ดูกัน เสิร์ฟไป มีแรงอยู่ครับ เตะไปนี่ครับ
ทองได้แต้ม
กรรมการถามมาเรียบร้อยไหมกรรมการจะไปเรียบร้อย กรรมการถามมาเรียบร้อย กรรมการถามมาเรียบร้อย
5-4
เป็นยิงกรรมการเรียบร้อยเรื่องเนี่ย
5-4
ออก5 เท่า
เห็นหัวไอ้บ่
เห็นด้วย
เป็นไรบ่
5 เท่า
แค่นี้นะมันเจ็ดน้อยๆแต่ก็เห็นไป
เห็นก็ละก็ใส่ละไม่เห็นอีกแล้ว
เลี้ยวกล้องมาข้างหน้าหน่อย
ไอ้ต้นเจ๊ไอ้ ก็สังจาน
6-5
จอที่รอกันฟ้าวันใหม่นี่
เฮ้ยเหรอคิดอะไรเหรอ
เกี่ยวอาชีพ
บ้านนักกล้ามได้แต้มเป็นส่ง
ปากแล้วเป้าปากแล้ว ขออนุญาตครับขออนุญาตครับ หลังที่สองเรา
6 เท่า
ฟงฟง โอ้
บ้านนักกล้าม
ฟ้าวันใหม่นะฮะ
เอาเนี่ยเถอะครับเอาเนี่ยเถอะแท้แล้วเดี๋ยวเป้าปาก
ช่วยลูกเสิร์ฟเนี่ย
ว่าคนเมาไม่เข้าสนามเด้อ
เฮ้ยเฮ้ย
ผากไว้น้ำเลยผากไว้น้ำเลยเอาผากไว้น้ำ
อ๋อครับ
บ้านนักกล้ามได้แต้ม
วิทยุเตะ
เขาอยู่ในชุดดูฟง
8-6
นักกล้ามเสือบอยหอม
บ้านนักกล้ามเสือ ไม่ข้าม
6 แต้ม
เปลี่ยนส่งครับ
พ่อลูก
พ่อลูก
7-8
ได้ส่ง ไม่ข้าม
บ้านนักกล้ามได้แต้ม
เยี่ยม
7-9
อ๋อเอ๋แล้วค่ะ
บ้านนักกล้ามได้แต้ม
ไปแค่ดูดิ
เอา
โอ้ยฟังนะครับ
เอาให้นักเอานักเอานักผักน้ำตะกอนกันนักผักเขามาผักไหมเนี่ย
7-10 บ้านนักกล้ามได้แต้ม ที่หลังเป็นแดน เราจำที่ 11-7 โคเวต้า
กรรมการดีมาก
เนี่ยแน่แบบกระป๋องไหมเนี่ย
11-8 8
สีแดงไหม
ดันแล้วนะ
บ้านนักกล้ามได้แต้ม 12-8
เจ๊ต้องเจ๊หนาเดียวยกแบบเดียว
โคเวต้า
นี่แม่น อายุไกลนี่ที่เราขอเสียของ
9-12
แย่พุ่มซองลูกโต
9-3 โคเวต้า 10-13 บ้านนักกล้ามได้แต้ม
ถ้าไปเจอจัง พอเจอโลกสอเลย
14-10
ผมอ่อนสุดแล้วไอ้ไม่ใส่ ตีระเบิด อ่อนสุดแล้วผมนะ
พอได้แต้ม
ชนะขาดมาครับ ตีใส่
14-11
เยี่ยมเลยเยี่ยมน้ำแล้วก็เขาจะ บละเอียด
พอได้แต้ม
ติดแบน
14-12
คำมาปุ่นแล้ว คำมาปุ่นแล้วสองสามกลุ่มคือข้อมูล
บ้านนักกล้ามได้แต้ม
เป็นกางเกงได้เป็นแบรนด์เดียวกันครับเป็นเสื้อกันเดียวกันครับลากคอยี่ห้อลาขึ้น
ก็เป็นว่า
12-15 พอได้แต้ม
เกี่ยวเนี่ยท่ากัน
13-14
โอ้ไอ้ลืมบอกว่ะโอ้ถุงทอง
ดูครับ เบิ่งนี่ก่อน ไอ้จ๊อก
ดับแล้วดับแล้วเอา
5 ขวบ
ไปเร็วเรียกบักเนี้ย เข้ามาปนโกเลยเนาะ ไอ้เกมอ่ะ
เด้งแน่ เบิ่งเบีย
โอ้แพ้บักเนี้ยมาก
13
เข้ามาปนโกเลย
เราไปบ่บุ
บอชุบมาท่านไหนช่วยแล้วนี่
บ่ทันได้ชั่ว
ไม่ใช่
เตรียมไปว่า
บ้านนักกล้ามได้แต้ม
ไอ้เรากำลังมาครับผมอ๋อมาคนเดียว ก็เข้ารอบนะ เข้ารอบชนะ
เขาหลอกครับ
17-13
โอ้ผมสิบอกเขาไว้ดอกเพิ่นเว้าดีอยู่ไอ้ผมนี่ล่ะไอ้ที่
บ้านนักกล้ามได้แต้ม
เปิดไปน้องเปิดเลยเปิดเลย
นี่แล้วอยู่โรงเรียน อยู่นั่น
18-13
เขาไปเบิ่งก่อนว่ามันมีคนบ่มันมีคนเตะบ่คันเพิ่นพัก นำเลย
พอได้แต้ม
ไอ้มาไผ เอาคือเปรี้ยว
8-14
สุดยอดสุดยอด ไปขับรถดี
พอได้แต้ม
กับ2 1โอ้ก็20 บาทหนึ่ง
15-18 พอลเวต้า 16-18
บัวเจ้ามือแหม่
บ้านนักกล้ามได้แต้ม 16-19 บ้านนักกล้ามได้แต้มเปลี่ยนทรง อีกแต้มเดียวเกม 20-16 พอลเวต้า 20-17 พอลเวต้า
ว่าได้โทรศัพท์อยู่ไสก็อยู่โต เอ้ยฝากไว้
20-18 เสีย ไม่ใช่ส่งครับ เป็นส่ง 19-20
ไอ้เอกถามว่าแจ็คเอกน้อง
บ้านนักกล้ามได้แต้ม
น้อง เสียบบ่ครับ
เกมที่หลัง
มีตัวหันบ่ไม่เสมอเนาะ
ผ่านมือ
ผู้เล่น
เดี๋ยวไปซื้อน้ำมันนี่หาดูไป
เจ้าหรือ
บ้านนักกล้ามชนะครับด้วยสกอร์ 21-19 นะครับ
ไปเลยมันไหนทำเลย